Hi student, welcome to Mathematics Lesson Primary two, Unit eleven, Two Digit Numbers, Multiplication and Division. สวัสดีค่ะนักเรียน ขอต้อนรับเข้าสู่บทเรียนวิชา Mathematics นะคะ หน่วยที่ สิบเอ็ด เรื่องการคูณและการหาร จำนวนนับที่มีสองจำนวนนะคะ นักเรียนคะ ก่อนเข้าสู่บทเรียน เรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะนักเรียน Repeat after me. Product ผลคูณ Relationship ความสัมพันธ์ Carrying การทด Check ตรวจสอบ Student, get your book and open page sixty-four. นักเรียนคะหยิบหนังสือขึ้นมาค่ะ เปิดขึ้นหน้าที่ หกสิบสี่ นะคะ พร้อมนะคะนักเรียน The relationship between multiplication and division ความสัมพันธ์หรือความเกี่ยวเนื่องกันระหว่างการคูณและการหาร Example นักเรียนมาดูตัวอย่างพร้อมกันนะคะ four times six equal twenty-four. Therefore, twenty-four divided by four equal six. ก็คือ สี่คูณหกได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้น ยี่สิบสี่ หารด้วย สี่ ก็จะเท่ากับ หก นะคะ And twenty-four divided by six equal four. และหรือ ยี่สิบสี่ หารด้วย หก ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ ก็คือสองจำนวนนี้ หกคูณสี่ ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ นะคะ Exercise three. Fill in the box with the correct answer.
เรามาทำแบบฝึกหัดที่ สาม พร้อมกันนะคะ เติมคำตอบที่ถูกต้องนะคะนักเรียน Number one five times equal twenty-five ห้าคูณกับจำนวนอะไรคะนักเรียนได้เท่ากับ ยี่สิบห้า คำตอบคือ ห้า นะคะ Therefore ดังนั้น twenty-five divided by five equal ดังนั้น ยี่สิบห้า หารได้ ห้า ก็จะเท่ากับอะไรคะนักเรียน ห้า นะคะนักเรียน Number two eight times equal twenty-four แปดคูณกับจำนวนอะไรได้เท่ากับ ยี่สิบสี่คะนักเรียน แปดคูณกับ สาม นะคะนักเรียน Therefore ดังนั้น twenty-four divided by three equal ดังนั้น ยี่สิบสี่หารสามก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ แปด ถูกต้องค่ะ Number three seven times เจ็ดคูณกับอะไรได้เท่ากับ thirty-five หรือเท่ากับ สามสิบห้าค่ะนักเรียน โอเคค่ะ เจ็ดคูณกับ ห้า นะคะนักเรียน Therefore ดังนั้น thirty-five divided by seven equal สามสิบห้า หารด้วย เจ็ด ก็จะได้อะไรคะ ได้ ห้า นะคะนักเรียน ต่อมา number four What number times six equal forty-two จำนวนอะไรคะที่คูณ หก ได้เท่ากับ สี่สิบสอง นักเรียนใส่คำตอบไปเลย เลข เจ็ด หรือ seven นะคะนักเรียน Therefore ดังนั้น forty-two divided by six equal สี่สิบสอง หารด้วย หก ก็จะเท่ากับอะไรคะ เท่ากับ เจ็ด นะคะนักเรียน ต่อนะคะนักเรียน number five What number time eight equal seventy-two จำนวนอะไรคะคูณกับ แปด ได้ เจ็ดสิบสอง คำตอบคือ เก้า นะคะ เก้า แปด เจ็ดสิบสอง Therefore seventy-two divided by eight equal ดังนั้น เจ็ดสิบสอง หารด้วย แปด ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรคะ nine ก็คือ เก้า นะคะ Number six. What number times two equal twenty? เลขอะไรคะคูณกับสองจะได้เท่ากับยี่สิบ คูณด้วยสิบนะคะคำตอบคือ ten. Therefore twenty divide by two equal ดังนั้นยี่สิบหารสองก็จะได้เท่ากับอะไรคะ ต้องค่ะ Number seven. What number times three equal thirty? จำนวนอะไรคูณกับสามแล้วได้เท่ากับสามสิบคะ ไม่ยากนะคะคำตอบก็คือ Therefore thirty divided by three equal ดังนั้นสามสิบหารสามก็จะได้เท่ากับอะไรคะ ten ก็คือนะคะนักเรียน อีกข้อหนึ่งนะคะ Number eight. Eight times number what number equal eighty? แปดคูณกับอะไรได้เท่ากับแปดสิบคะนักเรียน ไม่ยากนะคะนักเรียน คำตอบคือ ten. Therefore eighty divided by eight equal ดังนั้นแปดสิบหารแปดก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ten ก็คือสิบนะคะนักเรียน นักเรียนคนไหนยังไม่ทันข้อไหนมีไหมคะ ไม่มีนะคะ โอเค Student, open your book page sixty-five นักเรียนคะเปิดหนังสือที่หน้าที่หกสิบห้านะคะ หน้าต่อไป Example อ่ามาดูตัวอย่างนะคะ forty-eight divided by eight equal six สี่สิบแปดหารด้วยแปดจะมีเท่าไหร่คะ เท่ากับหกนะคะนักเรียน อ่า ก็จะคืออะไรคะ เรามาเช็คคือการตรวจสอบนะคะ ก็คือเอาตัวหารกับคำตอบที่ได้มาคูณกันหกคูณแปดได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน สี่สิบแปดนะคะ So it is correct ดังนั้นมันถูกต้องนะคะนักเรียน มาดูตัวอย่างที่สองนะคะ Example two. sixty-six divided by nine equal seven. หกสิบหกหารด้วยเก้าได้เท่ากับเจ็ด อันนี้เรียกว่าหารไม่ลงตัวใช่ไหมคะ เมื่อนำมาคูณกัน เก้า เจ็ด หกสิบสาม ก็จะเหลือเศษเท่าไหร่คะ remainder three ก็คือจะเหลือเศษสาม ดังนั้นคำตอบก็คือ seven remainder three ก็คือเจ็ดเศษสามนะคะนักเรียน คำว่า remainder ตัวนี้ก็คือตัวเศษที่เหลือนะคะ อ่ะ ลองมาตรวจสอบสิคะนักเรียน ดูสิคะว่าคำตอบที่ได้ถูกไหมคะ ในวงเล็บนะคะ เจ็ดคูณเก้า บวกกับสาม เจ็ด เก้า เท่าไหร่คะ หกสิบสาม ใช่ไหมคะ บวกกับสาม ก็จะได้เท่ากับ หกสิบหก คำตอบเท่ากันนะนักเรียนดังนั้น so it is correct ดังนั้นคำตอบถูกต้องนะคะนักเรียน การหารจะมีสองแบบคือหารได้ลงตัวกับหารไม่ลงตัวก็คือเมื่อนำตัวผลคูณที่ได้มาลบกับตัวตั้งจะเหลือเศษนะคะนักเรียน พอเข้าใจนะคะนักเรียนอ่า Exercise four แบบที่สี่ Find the answer ให้หาคำตอบและตรวจคำตอบด้วยนะคะ Number one twenty-one divide by three equal ยี่สิบเอ็ดหารสามได้เท่าไหร่คะลูกสามคูณอะไรยี่สิบเอ็ดคำตอบคือ seven ก็คือเจ็ดนะคะ เรามาตรวจคำตอบพร้อมกันนะคะ เอาตัวหารคือสามคูณกับคำตอบนะคะ seven times three equal ข้อนี้ถูกต้อง thirty-six divide by four equal สามสิบหกหารสี่ได้เท่าไหร่คะนักเรียน เก้านะคะมาตรวจคำตอบนำตัวคำตอบก็ได้นะคะสำหรับเอามาเป็นคูณกับตัวหารเก้าคูณสี่ก็ได้สามสิบหก Number three four divide by seven equal สามสิบห้าหารด้วยเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับห้าอ่ะ มาตรวจคำตอบ five times seven ก็ equal thirty-five ถูกต้องนะ Number four sixty-four divide by eight equal หกสิบสี่หารแปดเท่ากับแปดนะคะอ่ะ มาตรวจคำตอบ การตรวจคำตอบก็คือเอาตัวหารมาคูณกับผลหารที่ได้นะคะ eight times eight equal sixty-four โอเค Number five twenty-two divide by three equal ยี่สิบสองหารสามไม่มีนะคะ นอกจากใกล้เคียงก็คือสามหารยี่สิบสองได้เท่าไหร่คะ seven ก็จะเหลือเศษหนึ่งใช่ไหมที่ก็จะอ่านว่า seven remainder one ก็คือเจ็ดเศษหนึ่งนะคะมาตรวจคำตอบนะคะนักเรียนก็คือเอามาคูณกันตัวหารคูณกับผลหารก็คือเจ็ดคูณสามได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดบวกกับเศษอีกหนึ่งนะครับเท่าไหร่คะยี่สิบสองนะคะ Number six twenty-eight divided by five equal จำนวนอะไรได้ใกล้เคียงกับยี่สิบแปด ห้าคูณห้านะคะห้าห้ายี่สิบห้า ยี่สิบแปดลบยี่สิบห้าเหลือเท่าไหร่คะเหลือสามนะคะอ่ะมาตรวจคำตอบห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้าบวกกับเศษสามได้เท่ากับยี่สิบแปดนะคะ Number seven twenty-seven divided by seven equal สามสิบเจ็ดกับอะไรคะใกล้เคียงก็คือไว้ลบกันเหลือสองนะคะตรวจคำตอบนะคะห้าคูณเจ็ดได้เท่ากับสามสิบห้าบวกกับเศษสองเป็นสามสิบเจ็ดนะคะนักเรียน Number eight twenty-seven divided by four equal หกเศษสามนะคะตรวจคำตอบค่ะหกคูณสี่กับยี่สิบสี่บวกกับสามเป็นยี่สิบเจ็ดนะคะนักเรียนอ่ะนักเรียนคะวันนี้นะคะนักเรียน ในคาบนี้เราเรียนเรื่องการคูณและการหาร แต่จะเป็นการหารที่มีสองแบบคือหนึ่งการหารที่ลงตัว ก็คือเมื่อได้ผลคูณมาแล้วเอามาลบกันจะหมดไปนะคะ และการหารที่เมื่อลบกันแล้วยังเหลือตัวเลขที่เราเรียกว่าเศษนะคะนักเรียน ในคาบนี้ คุณครูขอให้นักเรียนนำบทเรียนที่เรียนมานำกลับไปอ่านทบทวนนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ